คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเติมเงินและวิธีการซื้อของนะครับ ถ้าเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกสินค้าที่เราสนใจนะครับ อย่างเช่นผมสนใจโมจิตื่นหกบาทดาบคู่มีหมวกกระจกนะครับ ถ้าเราพอใจกับราคานี้นะครับ แล้วถ้าเราอยากเติมตังก็กดเข้าไปที่เติมเงินนะครับ มันจะมีให้เลือกเติมอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือ True Wallet อั่งเปา สแกนจ่ายแล้วก็ธนาคารนะครับ อย่างผมจะเลือกโอนอั่งเปานะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วการเติมทั้ง สาม ช่องทางนะครับ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะครับ ก็คือเติม หนึ่งร้อย บาทก็คือจะได้ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับผม โอเค วิธีการเติมลิงก์อั่งเปานะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป True Wallet นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ดูทั้งหมด แล้วเลื่อนเข้าไปตรงเมนูที่โอนเงิน กดส่งซอง True Money กดส่งให้คนเดียว แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมนะครับ อย่างเช่นผมต้องการเติม หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ก็กดถัดไป แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วเราเอาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปวางตรงลิงก์เติมอั่งเปานะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม พอเราได้ลิงก์มานะครับ ก็กดวางไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงเติมเงินปึ๊บ อันนี้คือเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาซื้อ ไอ ดี ได้เลยนะครับผม กดซื้อสินค้า สั่งซื้อสินค้านะครับ กดใช่ โอเค พอซื้อเสร็จนะครับ ให้เราดูตรงข้อมูลสินค้านะครับ ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรหัสนะครับผม เราก็เอาไปใส่ในเว็บ Roblox ได้เลยนะครับ กดล็อกอินนะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ ก็วางไปเลยปึ๊บ